โดยในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชาอภิชาโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสงกรานต์จารุศิลป์และกัลยาณมิตรนงครานแสงสุขวาวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้นะครับท่านประธานสงฆ์ยังได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร พร้อมนำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพและผู้ปกครองรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านครับได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ โดยการตักบาตรในครั้งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธถือได้ว่าเป็นการให้กำลังแด่พระภิกษุสามเณรเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นการรวมพลังของชาวพุทธนะครับ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการตักบาตรมหาสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยด้วย นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดีครับที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้มีโอกาสใส่บาตรแด่สามเณรลูกชายสามเณรหลานชายที่ได้เข้ามาอบรมในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านก็มีความปลื้มใจนะครับที่ได้เห็นสามเณรซึ่งเป็นเหล่ากอของสมณะดำรงตนนะครับด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยวินัยเคารพอดทน กิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกบุญเลยครับของทางธุดงคสถานอำนาจเจริญที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ